ครับ ครั้งนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่1ทับ2567
มาท่านคณะกรรมการค่ะฝ่ายเลขานุการค่ะได้จัดทำรายงานเมื่อครบกำหนดเวลาก็ทราบว่ายังไม่มีท่านคณะกรรมการท่านไหนแก้ไขค่ะวันนี้ก็เลยเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดพิจารณารับรองรายงานประชุมอีกครั้งหนึ่ง
2566
บัญญัติควบคุมการขอทานปี 2559 นะคะทั้งหมดวันนี้เรื่องเพื่อทราบเป็น3ผู้แสดงความสามารถนะคะโดยจะแบ่งเป็น 3.1.1 ค่ะเป็นเรื่องสถิติการดำเนินงานในเกี่ยวกับการ 4,518 รายค่ะและในจำนวนทั้งหมด 7,500 รายเศษเนี่ยนะคะเป็นก็คืออรัญประเทศก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีนะคะเพราะว่าเรามีขอทานกัมพูชาเยอะสุดจุดผ่านแดนของอรัญสีมาแล้วก็อุบลราชธานีค่ะโดยในการดำเนินการในหลังจากที่เราได้พบขอทานแล้วนะคะเราก็จะมีส่งขอทานต่างด้าวส่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะเพื่อที่จะผลักดันกลับประเทศแล้วก็นอกจากนั้นก็มีเรื่องของ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ โดยกองคุ้มครองสวัสดิภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ไทยจำนวน 4,977 ราย คิดเป็นร้อยละ 65 และขอทานต่างด้าวจำนวน 1,078 ราย สัญชาติที่พบมากที่สุดคือ 1. กัมพูชา จำนวน 2,170 จำนวน 236 ราย 5. เชียงใหม่ จำนวน 188 ราย
ก็เป็นสถานการณ์ทั่วไปนะครับของ
ประสงค์จะเป็นผู้แสดงความสามารถตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานปี 2559 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีหรือแสดงการแสดงในพื้นที่แล้วก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเขตพื้นที่เพื่อที่จะได้แสดงความสามารถได้ถูกต้องตามกฎหมายในการขอ 12,000 รายเศษเนี่ยนะคะคือร่างกายปกติดีก็คือ 8,720 รายประเภทที่ร่างกาย